สวัสดีครับมาพบกับช่อง Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านนะครับการเช่นเคยกับผมชัยชาญก้ามงคลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของ เมื่อดาวพฤหัสบดีย้าย 29 เมษายน 2564 นะครับเข้ากุมภ์จะส่งผล อะไรต่อชาวราศี กรกฎส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวปูนะครับ เรามารับฟังกันเลยนะครับ มาประเดิมมาที่เรื่องของความรักเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎชาวปูนะครับความรักช่วงนี้นะครับหากเป็นคนโสดแล้วก็จะมีคนมากุ๊กกิ๊กมาส่งขนมจีบ เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ทว่า คนที่เข้ามานั้นนะครับยังไม่ถูกตาต้องใจคุณนะครับหรือคุณยังไม่มีแผนนะครับที่จะเอามาเป็นแฟนนั่นเองนะครับ มาแต่คุณก็ไม่สนใจใยดีนะครับทิ้งมันไปแบบไม่ใยดีนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าปวดหัวคำว่าปวดหัวก็คือความรักเหมือนไม่ได้ดังใจนะครับรักกันก็มานานนมแล้วนะครับจึงเกิดอาการเขาเรียกว่าเบื่อหน่ายนะครับไร้เสียงหัวเราะไร้ชีวิตชีวานะครับ แต่นะครับหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีเพราะอะไรนะครับทำให้ดีโดยการออกไปเที่ยวด้วยกันนะครับบ่อยขึ้นกินอาหารนอกบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ พักผ่อนต่างจังหวัด บ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็สวีทดีขึ้นเองนะครับหรือไม่ก็หางานที่ทำด้วยกันนะครับถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ จะพัดจะพลูนะครับจะเป็นรายได้หลักก็เป็นไปได้นะครับเรื่องต่อไปนะครับสำหรับชาวปูนะครับ ก็คือเรื่องของการเงินนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้นั้นนะครับถือว่าคุณ ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอยู่พอตัวนะครับแต่ว่ายังต้องปรับอีกหลายๆอย่างนะครับด้วยเงินสดที่มีนะครับมันจ่ายออกมากกว่าที่จะเก็บไว้ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นคุณก็ต้องมีการเขาเรียกหาทางเลือกนะครับในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋าให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับการเงินตัวนี้ถึงแม้อยู่ในช่วงที่ไม่มีปัญหาอะไรปลอดปัญหาก็จริงนะครับแต่ความพอใจของคุณในเงินของคุณเนี่ย มันมีไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำไปเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยแสวงหาทางเลือกใหม่ๆนะครับได้ดีนะครับจากการเงินหมุนระยะสั้นถือว่าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแม้จะมีบางช่วงขรุขระนะครับจะลากเลือดบ้างนะครับแต่ก็ นะครับค่อยๆแก้ปัญหาได้อย่างสวยงาม นะครับในท้ายที่สุดนะครับเงินหมุนระยะสั้นก็ผ่านพ้นมันไปได้นั่นเองนะครับส่วนเงินหมุนระยะยาวหรือหนี้สินระยะยาวเนี่ยถือว่าทำได้ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะแก้ไขโดยการโปะเงินสดเป็นส่วนหนึ่งนะครับและอีกทางนึงก็คือ เจรจาต่อรองนะครับเพื่อยืดหนี้ออกไป ให้นานขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อจะได้มีเวลา หมุนให้ทันนั่นเองต่อมาครับก็มาดูเรื่องของการงานนะครับการงานของคุณเนี่ยถือว่าการงานความเจริญก้าวหน้าต่างๆดูมันไม่ได้ดั่งใจนะครับไม่สามารถไปสู่จุดที่มุ่งหวังนะครับไม่สามารถไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้โดยง่ายเหตุผลคุณอาจจะมองว่ามันขาดแรงสนับสนุนนั่นเองนะครับไม่มีคน สนับสนุนที่เพียงพอที่ใหญ่พอนะครับในการที่คุณจะ ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับหรือจังหวะยังไม่เปิดนั่นเองนะครับส่วนคนที่คิดจะทำกิจการส่วนตัวนะครับ ก็อยากจะทำส่วนตัวตัวนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อมันยังไม่มีหัวการค้าในด้านนั้นในที่ตัวนั้นนะครับและหรือขาดแคลนเงินทุนนะครับที่จะหมุนนะครับทำที่ตัวนั้นนั่นเองนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าการจะไปสู่จุด อีกขั้นหนึ่งนะครับขยับฐานะขึ้นอีกขั้นหนึ่ง จากสังคมธรรมดาไปสู่สังคมไฮโซเนี่ยดูมัน ยังมีกวากหนามนะครับอยู่เยอะทีเดียวพูดง่ายๆนะครับคุณขาดกุนซือสมองเพชรที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายอันสูงส่งนั่นเอง แผนการต่างๆนะครับเหมือนอยู่ในน้ำขุ่นๆนะครับซึ่งคุณไม่ มองไม่ค่อยเห็นปัญหามองไม่ค่อยเห็นว่าจะ แปลน วางแผนยังไงนะครับเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าให้มากขึ้นจะทำยังไงจะขายอะไรดีนะครับ ก็ต้องศึกษาอยู่อีกสักระยะหนึ่งนะครับหรือหาผู้ช่วยชั้นดีมาให้ได้นั่นเองแต่ถ้าถามว่าโอกาสเปิดไหมโอกาสเปิดนะครับมีช่องทางนะครับที่คุณคิดว่ามีโอกาสเพียงแต่ว่าคุณยังทำขั้นต่อไปไม่ค่อยได้มองไม่เห็นภาพรวมๆเท่านั้นเอง ไม่รู้จะขายสินค้าอะไรที่จะอยู่ได้นั่นเองแล้วมันจะจบสวยไหมสำหรับในเรื่องงานนะหากคุณคิดจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเปิดร้านใหม่มันจะจบยังไงนะครับมันก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงคุณเป็นอย่างไรด้วยนะครับแต่ถ้าตามหลักดวงดาวนะครับผมจะแนะนำให้เพียงแต่ว่าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จแล้วก็คุณต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ1คุณต้อง ขยันสุดตัวนะครับเหนื่อยสุดๆเหนื่อยในเรื่องของอะไรในเรื่องของการจัดระเบียบแบบแผนนะครับ ต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับและวางระบบงานให้ดีนะครับและต้องขยันทำงานอย่างจริงจังนะครับลุยทำงานหนัก ลุยทุกอย่างนะครับพูดให้น้อยนะครับทำให้เยอะนั่นเองนะครับแล้วนะครับปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานะครับโดยอาศัยนะครับ โดยอาศัยญาติผู้ใหญ่ที่ อาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ ให้ความช่วยเหลือคุณนั่นเองนะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละครับการที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเขาจะช่วยเทรนคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ และคุณก็ค่อยๆซึมซับสิ่งดีๆนะครับนั้นไว้นะครับส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ค่อยๆปรับให้มันออกไปนะครับและเอาสิ่งดีๆมาไว้ใช้นั่นเองนะครับคือพยายามปรับจนจุดอ่อนเนี่ยหายไปให้เยอะที่สุดนะครับและให้มีจุดแข็งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับและงานที่คุณจะทำใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเมื่อดาวพฤหัสย้าย ส่งผลกระทบอะไรต่อราศีกรกฎนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ